สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง IS ME KEERATI นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมบัวลอยกันนะคะเพื่อนๆ บัวลอยกะทิค่ะ ว่าจะทำเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าวันนั้นทำไปแล้วนะคะ กับน้องเฟสคือแบบมันพังมากเลยค่ะ ไม่อร่อยมาก วันนี้เราจะมาทำใหม่นะคะ ว่ามันจะกินได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์นะคะ จะมีน้ำตาลที่ผสมอาหารอะไรวะแป้ง กะทิแล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้ใส่เฉยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม
อันดับแรกนะคะเราก็จะมา อะไรวะผสมแป้งเหรอ เราจะทำหลายๆสีนะคะเราจะทำเป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรนั่นนี่นะคะแล้วแต่ ที่เราชอบนะคะ
สีแรกนะคะ สีเหลืองนะคะ เฮ้ยทำไมมันไม่ลงวะ สีเหลืองไข่นะ
เหลือง
กูไปซื้อมา
โอ้ยมันทันได้ได้เบิ่ง ได้เกี่ยงตอนนี้
อันนี้สีอะไรวะ
เมืองเปียก
แล้วก็เห็นหน้าด้วยอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คักบ่ซัวโอ้ยคือหลายแท้ มีคือเป็นซั้น
เราล้างมือแล้วนะคะ
กรมอนามัยลงเด้อเจ้า
ล้างมือแล้วนะคะ
ก็บอกว่าใช่คนเล่นสเก็ตบอร์ดวันนั้นไหมก็สิบ่มี อ๋อเดือนนั้น
อุ้ยสีเขียว
ตอนนั้นเราเล่นเดือน
น่ากินจังเลยอ่ะทุกคน
ตอนนั้นเราเล่นเดือนกุมภาบ่แม่นบ่
อันนี้จะเป็นรูปอะไรดีอ่ะ อุ้ยรู้แล้วใบไม้
อุ้ยอันนี้เดือนทั้งสีแดงสี
ตอนนี้เราจะมีสีชมพูเขียวเหลืองอะไรวะ อันนั้นก็เหมือนเหลืองๆนะแต่ว่า มันเขียนว่าสีส้มทำ5สี จะเป็นรูปต่างๆนะคะ เป็นตาแซ่บ
มีแซ่บเหมือนคนทำ
อุ้ยสูมันก็เป็นสี โอ้ไม่ต้องใส่น้ำอีกมันบ่นี่
เออ อู้ยายใส่หน่อยๆเด้อ
โอ้ไม่ไหวเลย ทุกคนดู รูปอะไรไม่รู้คือพังมากมึงดูทุเรียนกูดิ <laughs> กูว่าเรือดำน้ำ อุ้ยหัวไส้ก็มีช็อกโกแลตอยู่ด้านในนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเราก็จะ ต้มน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้คือเมื่อยมือมาก ตอนนี้ทำง่ายสุดก็คือถ้าให้มันอยากให้มันเร็วๆเราก็ทำเป็นกลมๆ original นะคะ อันนี้ใครทำเหรอคะ นักสู้ เรียบร้อยค่ะทุกคน เราจะมาต้มน้ำแล้วนะทุกคน โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นว่ะกระทะกูติดไหมวะเนี่ยไม่รู้ ได้ใช้งานมาหลายปี ก็ต้มน้ำไปเลยสิคะ
ยายข่อยอยากจับ
ห่อนมาห่อนแล้วก็บลู รอน้ำเดือดค่ะ เดือดแล้วทุกคนเราจะ
เอาตัวยังเอาตัวใหญ่ๆ
ใส่บัว อุ้ยน้อง น้องจะลงไปแล้วน้อง
อู้เธอดูนี่ บ่แลนลงก่อนบ่ได้บ่
น้องลงไปเอาน้องลงไป ทำไมห้องอยู่ได้ใส่สองหลอบอยู่ตรงนี้ อย่าให้มัน
เดี๋ยว
คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะลอยองลงขึ้นมานะคะ
มันตีกลับไปเลย
ถ้ามันลอยองลงขึ้นมามันจะสุก เอาหน่อยๆใส่
หวยใกล้ออกหรือยัง เอาอีหลีบ่ เฮ้ยเลขออกเลขสิออก74ถ้าเบิ่ง
ไอเฟสมันคือสีงามแต่ถึงหน้ามึงเบิ่ง
เอ้าเออว่ะคือลูกซุปว่ะ
ฟูแล้วเราก็ตักอันฟูๆออกมาไว้ในน้ำเย็น
มันบอกเนาะ
เราจะต้มน้ำกะทิแล้วนะ
ไม่กินกันนู
ทำอีกก่อน มันกี่หวานค่ะ แล้วก็จะคนคง
ยังไง
หวานหวานมันมันว่ะ กูว่าท่านหวานว่ะ
นี่
เออ กูพ่อแล้วแหละ
ไม่ได้ ให้ไม่หนวดเราเฮ็ดนะ
อืม นี่อย่างไรสู
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วกินตัวนั้นเด้
หืม
กินตัวนั้นเด้
ตัวไหนตัวอย่าง
เออ
สิกินแต่
บอลว่าเจ้าแหละ
อืม
ฮ่าฮ่า
ท่านโดน
เห็นมันเบา เบาไหม
อร่อย เย้ อ่อนแม่เปียง
น้องก็พูดหน่อย อร่อยไหม ซื้อมาลอยหน่อยอยากกินแล้วเอา
มันหี
เออเออ
วันนี้เราจะมาชิมฝีมือตัวเองแล้ว ถอดรีเทนเนอร์ออกแล้วกินได้จ้า ก็ได้อยู่ ได้อยู่ก็ไม่ได้ อร่อยหวาน
นุ่มๆ
มันก็เป็นจังซี่วะ
อร่อยไหมทุกคน
สนิท
อร่อยครับ
ไม่อร่อยก็พูดว่าไม่อร่อยเลยนะคะ
โม่น้ำดีวิเศษ
อร่อย
คนนะคะ ดูป้าเราหมดคนแรกเลยนะคะสวบเอาสวบเอา
มีแต่จะเอารอบสอง
มีเพิ่นว่าจะเอารอบสองนะคะ
ไม่ความบ้านเนี่ยบ่